พวงมาลัยพาวเวอร์ครับผมคันนี้ซิกเนเจอร์ของเขาเลยพวงมาลัยพาวเวอร์ดิมแท้จากโรงงานนะครับนี่ลูกหมากในมีอีทในมีอาร์กนะครับคุณผู้ชมนะครับบอกเลยยางเป็นปี21นะครับเนี่ยดูครับยางยังสภาพใหม่สวัสดีครับสวัสดีเอเจนท์สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะเข้าใหม่นะครับเป็นรถรุ่นเก่านะครับนะใครกำลังมองหารถยนต์รุ่นเก่าไว้ใช้งานอยู่ตอนนี้อยูืนตลาดหูแล้วนะครับนะนั่นคือเจ้านิสันวิกเอ็มตอนเดียวนะครับนะฟ้าแดง b d 25นะครับนะ ใครหารถกระบะตอนเดียวมาใช้งานเข้าไร่เขา้เขาหัวเข้าสวนแก้วแก,แก,แกควายได้หมดนะครับนะวันนี้อยู่กับผมแลยเป็นรถตีเทอรเข้าใหม่นะครับนะคันนี้อ่ะรถตีเทอรเข้ามาใหม่นะครับนะพ,พอดีลูกค้าคนเดิมเขามาทืร์เอาไปเทอร์เอารถแคปนะครับในร้านเนี่ยพอดีเขาเอารถไปใช้งานนะครับนะอ้าวเราไปดูสภาพกันเลยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับนะอ้าวไปดูกันเลยโอ,อยู่ในโซ่ของนิสันพิเอ็มฟาแดงคันนี้นะครับนะคันนี้ได้ปี39นะครับนะตอนเดียวใครหารุ่นนี้มาใช้งานต้องต้องจัดเลยนะครับผมนะ คันนี้เข้ามาแล้วนะครับอ่าให้ดูสภาพนะครับภาพสีสวยนะครับสีบางเดิมเลยสีบางบางเลยนะครับรุ่นนี้จะได้เป็นหน้ารุ่นจอค้งนะครับเห็นไหมนี่ป้ายทะเบียนนความผนมนะครับสสวยคันนี้นะครับมาดูมุมนี้กันบ้างครับผมนะครับ MC ทนายตมหาไว้ใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะครับนะเพราะว่าผมมีเข้ามาแค่คันเดียวนะตอนนี้นะในราผม B ิ่งเอ็มนี่ราคาไม่ถึง2ราคาไม่ถึงแสนผมบอกเลยคันนี้นะครับสีสวยสีบางเดิมนะครับภาษีตัวรถนะครับไม่ขาดนะครับภาษีหกหกนะครับนะ 13มมิถุนา66ภาษีเต็มภาษีไม่ขาดเล่นทะเบียนครบพผมอุ่นนะครับผมนะนี <con v répondre> ่ก็ป้ายร้านผมร้านกินรถบ้านนะครับผมนะฮะมาดูโลกของยางกันบ้างครับผมคันนี้เนียางใหม่4เส้นเลยนะครับนะผมบริการเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นเลยแม็กสวยแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับนะเป็นแม็กนิสสันนี่คือแม็กสภาพดีมากนะครับผมนะยางเป็นปี21นะครับเนี่ยดูครับยางยังสภาพใหม่เลยยางปี21นะครับผมนะโอเคนะครับดอกยางลึกๆเลยคือไม่ต้องทําอะไรเพิ่มเติมแล้วคันนี้นะคือพร้อมขับได้เลยนะครับผมนะนี ดูช่วงล่างไปเลยครับผมช่วงล่างสวยนะครับอ่ะมาดูดูส่วนของตัวรถกันบ้างครับผมนี่บอดี้รถบอดี้สวยนะครับนี่โอเคนะบอดี้สวยทรงดีทรงเด็นนะครับคันนี้อ่ะมาดูภายในกันบ้างครับผมภายในแผงประตูดูดีนะสภาพโดยรวมดูดีนะครับแต่ไอที่ปิดไอ้กระจกวันนี้นะหายนะครับผมก็ตามสภาพแหละครับรถมันก็หลายปีแล้วนะครับสภาพคอนโซลอะไรพวกนี้ก็ยังดูดีนะครับเบาะอะไรพวกนี้ยังดูดีมีระดับนะสภาพสวยเป็นเบาะหนังนะครับเนี่ย โอเคเลยนะครับผมนะคันนี้เพราะวคันนี้อาจจะมีตรงนี้ที่ขาดแต่ว่าคอนโซลโดยรวมคือยังดูดีนะครับผมนะโอเคนะครับนี่มาดูดูนเรื่องโครงสร้างกันบ้างครับผมโครงสร้างในเดิมครับนี่ข้อไปยังแบบโอเคนะครับยังปังๆอยู่เลยเนี่ยยางใหม่นะครับผมนะยางใหม่สี่เส้นเลยคันนี้นะครับผมยางใหม่สี่เส้นให้ดูคันสีครับผมคันสีสวยนะนะคันสีสภาพสวยสภาพดีนะครับผมนะฮะมาดูด้านหลังกันบ้างครับผม ด้านหลังทรงสวยทรงดีรถมีเสน่ห์นะคะรับเราได้ไหมรถโครงสร้างตัวถังในเดิมนะครับผมนะฝาท้ายผมเปลี่ยนฝาท้ายไม่ใหม่เลยนะครับผมนะนี่ฝาท้ายเปลี่ยนฝาท้ายให้ใหม่เลยนะครับผมนะนี่ฝาท้ายเปลี่ยนฝาท้ายให้ใหม่ฝาทา้ยา,ทา,ยา,ทายเก่าไม่สวยผมบริการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมนะโอเคง่ายๆ่ะให้ดูสภาพแมกกาเนอร์ครับผมสภาพแมกกาเนอร์สวยงามนะครับนี่ให้ดูเลยแมกกาเนอร์สวยงามนะ, <ๆ S 3> นะครับผมนะคุณคิดดูว่ารถรถหลายปีขนาดนี้แล้วเนี่ยสภาพแมกกาเนอร์สภาพดีนะครับผมนะเอามาดูช่วงล่างกันบ้างครับผม ช่วล่งคันสีกับบ้างกับผมรถเก่านี่คันนี้มีการเสริมแหนบมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันทุกเลยให้ดูนะครับคันสีสภาพสวยนะครับไม่มีผุไม่มีพังไม่มีกร่อนนะครับนะเห็นดูเลยเนี่ยโอเคนะรถสภาพคือแบบผมใช้งานมากเลยคันนี้นะครับผมขับมาจากบ้านลูกค้าก็มา,มาสักห้าสิบหกสิบโลได้ขับได้ปกตินะครับนะขับได้ดีเลยโดยทางไกลได้สบายนะครับนะนี่มาดูฝั่งนี้อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตรงนี้ตามตำหนิบ้างตามกาลเวลานะครับมาดูคันสีนิดหน่อย โอเคครับผมคันสีสภาพสวยงามครับผมนะเนี่ยใครหารถเก่าๆรุ่นนี้ไว้ใช้งามนมาทุกเขาไล่เขาหัอเขาสวนแกวัวแกว่คว,วายคนขี้ยางก็ได้หมดนะครับนะใครเข้าไล่นี่ใส่เข้าไล่ต้องจัดเลยนะครับนะมาดูหนุ่มส่ง,งเรื่องเออให้ประตูฝั่งคนขับให้ประตูฝั่งคนขับสวยงามครับผมนะแล้วก็คันนี้เลื่อนไหมใช้งานได้นะแต่กิบว่าความเร็วใช้งานไม่ได้มีอันเดียวที่ใช้งานไม่ได้นอกนั้นคือใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับผมนะ ให้ดูครับผมสภาพสวยคันนี้ได้พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องเครื่องนะครับว่าพวงมาลัยพาวเวอร์เป็นยังไงคันนี้ได้พวงมาลัยพาวเวอร์ดื้แท้จากโรงงานเลยครับนะสภาพสวยดูดีนะครับผมนะขับขี่ดีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องของกระบังนะครับว่าเป็นยังไงก็ไปอยู่ที่ภายในห้องเครื่องของกระบ้ังนะครับนะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2 5 0 0ซีซีนะครับนะฝาแดงครับผม BD25 ครับผมนี่เครื่องยนต์ฝาแดงนะครับนะเครื่องยนต์ตัวนี้จะยิ้นอึดทึด ทนนะครับนะแรงด้วยนะครับนะเครื่องยนต์นี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับนะสตาร์ทเลยไดเร์อินเต็กชันนะครับผมนะให้ดูซัื่องยนต์ครับผมซรื่องยนต์ยังไม่มีการล้างอะไรสิ้นนะครับผมเนี้ยแบบดื้อๆเลยแบบแห้งๆมากเครื่องยนต์นะครับผมนะนี่โอเคให้ดูซอกลรือครับผมโอเคนะครับผมคันนี้ได้ปั๊มสายนะโอเคครับนะให้ดูระบบสายพานครับผมนะโอเคครับผมนะโอเคเลยพวกคาอะไรพวกนี้ก็ถือว่าได้ความดื้มนะครับ นไ,ได้ความเดิมจากโรงงานเลยเห็นไหมมาเรียกหน้าคันเครื่องยังมีมาให้นะครับนะเดิมนะครับผมนะคันนี้คือสภาพองค์ประกอบโดยรวมคือย,ยังดูดีนะครับผมนะจุดไฮไลท์จุดซิกเนเจอร์ของเขาที่คนอื่นตามหารถรุ่นเก่าสมัยนี้คนมีนะวนะนั่นคือพวงไหล่พาวเวอร์ครับผมคันนี้ซิกเนเจอร์ของเขาหรือพวงไหล่พาวเวอร์เดิมแท้จากโรงงานนะครับผมนะนี่เห็นไหมโอ้โหดูคิดดูวว่ะพาวเวอร์ power เดิมแท้ตัวนี้ก็ปั๊มปั่นพาวเวอร์นะครับนะสุดยอดนะครับผมนะคันนี้อ่ะเดีย๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราฟังเสียงสตาร์เครื่อยนต์เขากันบ้านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะฟังกันเลยสตาร์ทขึ้นอยนต์เรีฟังนะครับว่าเป็นยังไงคันนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเลยโอเคครับผมเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับอ๋อลืมบอกหนึ่งอย่างคันนี้แอร์ไม่เย็นนะแอร์มีแต่ไม่เย็นนะครับผมนะขายตามสภาพครับคันนี้โอ้เครื่องแรงนะคันนี้บอกเลยว่าขับไปจะติดใจอ่ะคันนี้เครื่องแรงเครื่องดีนะครับเอามาดูหน้าเครื่องกันบ้างครับผมโอเคนะครับเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบครับผมรบปทำงานดี นะครับเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะครับโอเคครับเครื่องมีควันไม่มีไอมีพ่นออกมานะครับเดี๋ยวผมเล่นเครื่องให้ฟังสุดยอดครับเครื่องยนต์ตัวนี้่ะเดินทางไกลได้สบายนะครับผมเครื่องยนต์คันนี้การันตีเลยนะครับเครื่องฟิตเครื่องแน่นเครื่องปังครับผมระบสพานทำงานดีนะครับมาเอามาสรุปกันหน่อยนะครับ ตอนที่จะทดสอบขับเดี๋ยวผมขอเปิดราคาเลยนะครับผมนะราคาคันนี้จะราคาเพียง e 90, 9 9 9 0 0บาทนะครับผมย้านราคาหนึ่ง9 9 9 0 0บาทนะครับซื้อสดต่อรองก็ได้นิดหน่อยนะครับผมนะต่อรองก็ได <Oh ้นิดหน่อยเพราะว่าเป็นรถที่เธอเข้ามาในร้านนะครับผมนะพอดีเจ้าของเก่าเขาเอารถแฉปไปใช้งานนะครับผมนะตอนเดียวเขาบอกว่าเขาทำใช้งานในครอบครัวนะครับนะก็เลยเอาได้รถแฉปไปนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทดสอบการขี่กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะไปดูกันเลยทดสอบการขี่นะครับว่าเป็นยังไง อ่าไฟหามไปอิมไม่ใช้งานไฟแดงตอนเดียวนะครับหายากรุ่นนี้ต้องจัดเลยนะครับคันนี้นี่ไฟเบรกไฟเบรกติดนะไฟเบรกใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมโอเคครับผมเบรกมือติดนะครับเห็นไหมโอเคครับอันนจะเข้าเกียร์ให้ดูนะครับจะเข้าเกียร์ให้ดูนะครับคัตออนสมูทเข้าเกียร์ง่ายเดี๋ยวพเข้าเกียร์ดูครับฐานเกียร์ดีเห็นไหมครับโฮมไรพาวเวอร์ครับผมเร็วง่ายอ่าเดี๋ยวทดสอบลุนี้นะครับตดสอบช่วงล่างให้ดูเป็นเลย นะครับผมนะนี่ก็ล้างล้างผมนะครับล้างล้างจริงรถบ้านนะครับผมนะนี่ไดีทดสอบจริงให้ดูเลยนะครับโอเคครับโอ้โอเคครับผมดช่วงล่างดีนะคันนี้เบรกเขาเนี่ยต้องเบรกสองครั้งนะครับผมนะถึงจะเบรกอยู่เพราะผมซอบเบรกใหม่ด้วยนะครับโอเคครับครึ่งเดินนิ่งเดินเรียบนะคันนี้โอเคเลยคือช่วงล่างมันดีมากเลยคันนี้นะครับโอ้โหที่ฝุ่นแบบเต็มหนึ่งเลยนะครับนะทดสอบเรียให้ดูครับนี่ ลูกมากในมีอีทนมีอาร์นะครับคุณผู้ชมนะครับบอกเลยคันนี้ซื้อไปนีคุ้มไหมเออโคตรคุ้มเลยนะครับนะเอาไปเข้าไล่เข้าหัวเข้าสวนก็ได้นะครับผมนะถ้าในสนใจร้านผมจะมาดูรถนะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ตําบลดงขวางอาเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับหากท่านในสนใจดูได้ที่ลิงก์ g l e m a p กันเลยนะครับนะพิมพ์ไปใน Google Ma p เลยว่าเก่งรถบ้านร้านผมตั้งที่จังหวัดนครพนมนะครับานใดสนใจมาดูรถได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราดูหน้าหน้ารถกันหน่อยนะครับผมคันนี้ก็ขายนะคันแดงนี่นะสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมนะเครื่องยนสูทีเอฟอาร์เนี่ยนะคันนี้นะนะครับรถทางร้านนี่แหละนะครับนะนะครับฝาก MC ท่านนะครับสนใจรุ่นมูสสองก็ดูไปที่หน้าเพจก็ได้เฟซบุ๊ร้านเก่งรถบ้านก็ได้นะครับผมนะก่อนที่จะจากกันนะครับฝากขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการที่จะต่อไปนะครับนะอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องยูทูบนายนายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการดคิดต่อตไปนะครับนะสหรับคลิปนี้ครับผมผมต้องขอบคุณเ c ท่านที่เป็นกำลังใจตลอดมาครับครับขอบคุณครับผมครับสมุดจบครับเครื่องดีเครื่องฟิตนะครับมาช้าอดรถสวยเพราะว่าบเอ็มตอนนี้มีตัวเดียวในร้านนะครับผมนะไปาปครับผมขอบคุณน้าดครับเด้อรับชมรับฟังครับ